ถ้าเพื่อนๆกำลังตามหาเกมแนว MMORPG ที่สามารถเข้าไปแจมการต่อสู้กับ monster ได้ตลอดเวลาแล้วแล้วก็เพื่อนๆจะต้องลองเกมนี้ครับ เกมนี้มีชื่อว่า Magatsu Wahrheit Magatsu Wahrheit เป็นเกมแนว MMORPG ที่เราจะต้องทำ quest และผ่านด่านต่างๆ ไปเรื่อยๆ ตามที่เกมกำหนด พร้อมกับผู้เล่นจากทั่วโลก โดยเริ่มต้นเราจะสามารถสร้างตัวละครได้ทั้งหมด หก อาชีพก็คือ Warrior Knight Priest Wizard Hunter และ Gunner แต่ละอาชีพจะมีอาวุธ skill และแนวทางการเล่นที่แตกต่างกันออกไป อยากเล่นอาชีพอะไรและอัพ skill แบบไหนก็ตามสบายเลยนะครับ เพราะในอนาคตเราสามารถสลับอาชีพไปมาได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว ถ้าไม่ถูกใจก็ทนเล่นไปก่อน พอเปลี่ยนได้ก็ค่อยไปตามหาอาชีพที่ใช่อีกทีนะครับ การต่อสู้ของเกมนี้จะเป็นแบบเรียลไทม์ที่ตัวละครของเราจะโจมตีอัตโนมัติ ในระหว่างนี้เราจะต้องคอยกดใช้ skill จากอาวุธต่างๆ เพื่อกำจัดศัตรูพร้อมกับเพื่อนร่วมทีมให้ได้ เราสามารถใช้ Awaken เพื่อทำให้ตัวละครของเราและเพื่อนร่วมทีมโจมตีแรงขึ้นได้ด้วย เป็นระบบการเล่นที่เข้าใจง่ายมากๆ ไม่จำเป็นต้องวางแผนใดๆเลย เอาเป็นว่าตีศัตรูให้หน้าแหกก็พอ จุดเด่นของเกมนี้ก็คือระบบการต่อสู้ เพราะผู้เล่นทุกคนสามารถต่อสู้ร่วมกันได้โดยไม่ต้องสร้างปาร์ตี้ เห็นคนอื่นสู้อยู่ เราก็สามารถเข้าไปร่วมได้ หรือระหว่างที่เราสู้อยู่ก็อาจมีคนอื่นเข้ามาช่วยเราสู้ได้เช่นกัน ถือเป็นระบบที่ดีมากๆ เพราะทำให้ผู้เล่นในเกมสามารถเล่นด้วยกันได้โดยไม่ต้องมานั่งกดยืนยันปาร์ตี้ จะเก่งจะกากไม่มีใครแคร์ ช่วยๆกันแบกให้ผ่านไปได้ก็พอ ดีไม่ดีเราอาจจะได้เพื่อนใหม่ที่อาจจะกลายเป็นปาร์ตี้สุดเทพในอนาคตก็ได้นะ สิ่งที่เราจะต้องหาสำหรับเกมนี้ไม่ใช่ตัวละคร เพราะเราจะบังคับตัวละครได้แค่ตัวเดียวอยู่แล้ว แล้วก็ไปนั่งเปลี่ยนอาชีพเอา แต่สิ่งที่เราจะต้องมานั่งหาแทนคืออาวุธและเครื่องประดับสุดเทพที่จะช่วยทำให้ตัวละครของเราเก่งขึ้น ขอแค่มีอาวุธดีๆระดับ เอส เอส อาร์ สักอันสองอันก็เล่นเกมนี้ได้ยาวๆแล้ว ส่วนการอัปเกรดตัวละครนั้นส่วนใหญ่จะเน้นไปที่การอัปเกรดและวิวัฒนาการอาวุธ การอัปเกรดเหล่านี้มีความสำคัญต่อการผ่านด่านต่างๆในเกมเป็นอย่างมากจริงอยู่ว่าในระหว่างเล่นเนี่ยอาจจะมีเพื่อนเทพๆเข้ามาช่วย แต่ถ้าเราไม่เทพและให้เพื่อนแบกอย่างเดียว ก็อาจจะทำให้การต่อสู้แพ้ได้นะครับ ดังนั้นพยายามอัปเกรดตัวเองให้เก่งขึ้นเรื่อยๆด้วยนะ เกมนี้ไม่มีระบบ พี วี พี มีแต่ระบบ พี วี อี ลง dungeon ต่างๆเท่านั้น ทำให้เราสามารถสร้างชุดเซตอาวุธในอุดมคติของเราได้อย่างอิสระ โดยไม่ต้องมานั่งพะวงว่าการปั้นอาวุธต่างๆมาใช้นั้นมีความคุ้มค่าหรือไม่ ความอิสระนี้ทำให้เราสามารถเล่นเกมนี้ได้อย่างสนุกสนานมากยิ่งขึ้น อารมณ์ประมาณว่าลงเกมเสร็จได้อะไรมาก็เล่นได้เลย ไม่ต้องสนใจอะไรนะครับ ในขณะที่บางเกมต้องมานั่งลบเกมลงใหม่เกือบพันรอบเพื่อหาตัวละคร ที เอส มาใช้ กว่าจะได้มาใช้ก็คงเซ็งจนเลิกเล่นไปแล้วล่ะครับ เนื่องจากเกมนี้มีการต่อสู้แบบเรียลไทม์ เกมจึงไม่มีระบบเร่งการต่อสู้แบบคูณสองให้ ส่งผลให้การดำเนินไปในระหว่างต่อสู้นั้นค่อนข้างช้าพอสมควร ถ้าระหว่างเล่นมีเพื่อนเทพๆเข้ามาช่วยสู้ก็ดีไป แต่ถ้าไม่มีแล้ว monster ตัวนั้นมันดันยากมากๆ อาจจะกลายเป็นการต่อสู้ที่น่าเบื่อไปเลยก็ได้ เป็นจุดด้อยเล็กๆน้อยๆที่อาจทำให้คนที่มีเวลาเล่นเกมไม่มากนักอารมณ์เสียพอสมควร อีกทั้งเกมนี้ไม่มีตัวละครอื่นๆมาให้เราใช้งานใครที่ชอบสะสมตัวละครเยอะๆอาจจะไม่ค่อยชอบใจเกมนี้นัก แต่ถ้าใครชอบสะสมอาวุธหรือชอบดูอาวุธสวยๆแล้วล่ะก็ ผมว่าเกมนี้เหมาะจะมาลองเล่นมากๆครับ สรุปสั้นๆสำหรับเกมมือถือ Magatsu Wahrheit เป็นเกมแนว MMORPG ที่สนุกและเล่นยังไงก็ไม่มีทางเหงา โดยระบบการต่อสู้ที่สามารถเข้าร่วมไปมาได้ตลอด ต่อให้เรากากหรือเทพแค่ไหน ยังไงก็มีคนเข้ามาสู้ร่วมกันเสมอ ใครกำลังตามหาเกมมือถือที่มีระบบการเล่นแปลกใหม่อยู่แล้วล่ะก็เกมนี้เลยครับ บอกเลยว่าถูกใจแน่นอน ก็ขอจบการแนะนำเกมมือถือ Magatsu Wahrheit เพียงเท่านี้นะครับ ใครลองเล่นแล้วสนุกไม่สนุกยังไงมาคุยกันได้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด sub ช่อง PDEsterTH เอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ